เรามาลุยกันเลยดีกว่านะครับ หลังจาก อธิบายไปเยอะแล้วนะ2ตอนเลยทีเดียว นี้ ครับ
So this is where the star fell.
quest เรื่องเริ่มมาก็
My quarry must be near.
จะเป็นดาวตกใช่ไหมครับ Fallen Star นี้จะเป็นจุดที่ดาวตกนะครับ เราก็ต้องไปหาไอ้ quest ที่ ร่วงไปกับ ดวงดาว เอ้ยเขาเรียกว่าอะไร ดาวตกนะครับ นี้มีของให้กดด้วยนะครับ ขึ้น โอ้ โคตรแรงครับ มันก็จะ เราสามารถที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับของในฉากได้จะมีกี่ผลทำให้เทียนไข เอ้ยเขาเรียกว่าอะไร ไฟตกลงมาครับ ทับ monster ครับ ปามีดครับ โล กัดคนตลอดนะครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ได้
Feel my wrath.
มีเมนเด้งด้วยครับ ราคาเยอะ ไอตัวอ้วนเมื่อกี้นะครับเห็นว่ามันสร้าง หนอนมาเฮ้ยของฟ้าครับของฟ้าตก มันจะระเบิดแล้วก็เหมือนมีหนอนออกมาจากท้องมันนะครับ ไอ้แดงๆเมื่อกี้เป็น Health Globe นะ คือไปวิ่งชนมันก็จะวิ่ง ส่วนเกมนี้เวอร์ชัน3นี้ Diablo ไม่ต้องไปคิดเก็บตังค์เองแค่วิ่งไปชนนะครับมันจะเก็บตังค์ให้เอง เป็นระบบที่ค่อนข้างดีครับ อย่างเมื่อกี้วันหนึ่งผมได้ของมานะครับ เป็นรองเท้าสีน้ำเงิน ความสามารถ มีโอกาส 3% ที่ดีคือจะทำให้เจอของ magical item ของเวทเรียกว่าของพวก ของน้ำเงินโอกาสเจอของน้ำเงินเพิ่มขึ้น 3% อย่างนี้ดีกว่านะครับ เราใส่ไป ทำให้เรา หาของได้ง่ายขึ้นนะเฮ้ยตัวเหลืองมันคืออะไรวะ ยิงได้ด้วย โอ้ teleporter minion โคตรถึกเลยครับ ความสามารถทำให้ เพื่อนไอซอมบี้ตัวอื่น teleport มาแล้วโห teleport ข้างหลัง ตายหาละ นี่ไง วะ
Not enough hatred.
กิน potion ครับ โอ้ยเหนื่อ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 ยจัง ได้โล่กับรองเท้ามา ไม่เก็บแล้วกัน เลือดยังเต็มอยู่เมื่อกี้กด potion ไปสังเกต potion ยังมี cooldown ไว้นะครับ กดรัวไม่ได้ ได้โล่มา ใส่ได้ป่าวะ ใส่ไม่ได้ครับใส่แล้วธนูหลุดครับ หรือเปล่าวะ อ๋อ crossbow ใส่ได้ถ้าใช้ crossbow จะ ถือโล่ได้ถ้าใส่ ธนูเนี่ย ที่เป็นโบอะถือโล่ไม่ได้ เนี่ย ลุยต่อลุยต่อ วนอีกแล้ว ระเบิดมะโอ้ ตัวเล็กออกมาอีก ฆ่าตัวเล็กนะ ท้าทายใช้ได้ครับไม่ใช่แบบ ง่ายๆเดินตีไปเรื่อยๆนะครับ อ๋อ ได้ แข็งแข็งสโลว์ รอ เยอะหน่อย กากครับกาก กากกว่าเดิม ฮีบ แฮนแอค เราเป็น Demon Hunter ก็ไม่เฮ้ยแต่ว่า ตัวนี้มันเหมือนขโมยตังค์แล้ววิ่งหนีอย่างเดียว ตังค์หล่นตามทาง ไหนเนี่ยไปไหนละ ไอ้มันจะหนี ไปไหนแล้ววะ โอ้กว่าจะฆ่าได้โอ้ยของฟ้าตึมของฟ้าตึม โอ้ เกือบนะเมื่อกี้เหมือนจะเห็นว่าถ้าเราไม่ตามไล่ฆ่ามันเนี่ยมันจะวิ่งแล้วเหมือนมันจะเปิดวาร์ปหนีกลับ สุด เลยนะครับ วิ่งไปไล่เก็บของอ่ะวิ่งยาวเหลือเกิน ปุ๊บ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  โอ้เล่นตานี้ก็ทำให้ได้รู้ว่ามีมอนวิเศษนะครับ เมื่อกี้มีตัวหนึ่ง teleport ได้นะครับสั่งลูกน้องที่อยู่ใกล้ๆ ให้ teleport หรือ warp มาอยู่ใกล้ๆตัวเราได้นะครับแต่เมื่อกี้จะเป็น ส่วนมอนเมื่อกี้จะเป็นมอนขโมยเงินนะครับ ต้องรีบไล่ฆ่าให้เร็วที่สุดมันจะได้ก็จะได้ของฟ้าได้เงินนะครับ มาดูของดีกว่าได้อะไรมา ได้ glove magic glove เพิ่ม โหการเก็บนะครับ armor ก็น้อยกว่า ไม่ work อ่ะ เก็บไว้แล้วกันครับ โห DPS 9 นะครับ ไอ้ DPS นี่คือยิ่ง 9.0 นี่คือยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ แต่เป็นตีใกล้อ่ะ แล้วก็มี เวทสายมีท่าสายฟ้าเพิ่ม 1-3 นะครับ ก็ work นะ แต่มัน เราต้องใช้ธนูอ่ะ Demon Hunter อ่ะ เก็บไว้แล้วกันนะครับ